คุณจะทำยังไงเมื่อคุณติดอยู่กลางมหาสมุทรที่อยู่ส่วนไหนของโลกก็ไม่รู้ ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงน่ะเหรอ จริงๆ ผมไม่ควรรอดด้วยซ้ำ แต่ผมดันเป็นคนสุดท้ายที่รอดจากเครื่องบินลำนั้น ผมไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่ ที่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผมใช้ชีวิตบนแพนี่มาได้หนึ่งเดือนแล้ว ผมอยู่ได้ก็เพราะมีกล่องที่ลอยมาจากทุกที่ทุกทาง แต่ในกล่องนั่นก็มีของที่พอจะใช้ได้ อย่างน้อยมันก็ทำให้ผมมีชีวิตอยู่ เรื่องอาหารการกินก็ไม่ต้องห่วงนะ ผมอยู่ที่นี่ผมได้กินอาหารทะเลทุกมื้อเลย ส่วนเรื่องของน้ำดื่ม มองไปรอบๆสิ ใช่ครับ ผมไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำดื่มเลย ไม่ต้องตกใจ นี่เพื่อนผมเอง เขาชื่อว่าตุ๋ยนะ เป็นฉลามตัวใหญ่ที่คอยว่ายวนใกล้ๆแพของผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร เดี๋ยวเขาแค่อยากจะหยอกเล่นกับผมละมั้ง แต่บางครั้งเขาก็ทำตัวไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ มีเรือแล่นมาแต่ดันอยู่ไกลเกินไป พวกเขาคงจะมองไม่เห็นผมแหละ เกมที่ผมได้เล่นไปนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Survival and Craft เป็นเกมเอาชีวิตรอดกลางทะเลมหาสมุทรที่หลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ เป็นเกมที่เล่นเพลินดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ด้วย และในวิดีโอนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ ยังไงก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ